สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลเอิญเพชรยนต์นะคะ จะมาแนะนำตัวรถคันนี้เลย คันนี้นะคะเป็น Toyota Altis เครื่อง 1.6G นะคะ คันนี้ปี 2017 Minor Change เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับตัวนี้ราคากลางตั้งอยู่ที่ 439,000 บาทเท่านั้นเอง ในส่วนของเลขไมล์นะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 190,000 ต้นๆนะ ประมาณนั้นค่ะ เดี๋ยวพาชมรอบคันนะคะสำหรับภายนอกแล้วก็ภายในคันนี้กันเลย ในส่วนของตัวไฟคันนี้นะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ พร้อมกระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นนะคะ มีทั้งเส้นใหญ่แล้วก็เส้นเล็กเลยนะคะ โลโก้ของ Toyota อยู่ตรงกลางนะ มาพร้อมกับป้ายทะเบียนนะคะ 6กไก่บอยไม้ 7923 นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็น4เส้นสีดำคาดยาวเลยสำหรับตัวนี้ลูกค้าอย่าเพิ่งตกใจนะคะ เพราะว่าตัวรถนะคะเพิ่งเข้าใหม่ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ให้ชมกันสดๆเลยนะ ว่าตัวรถนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตีลังกาอย่างแน่นอนสำหรับรถใหม่ที่เข้ามานะคะ พามาชมนะคะ ข้อดีของคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ยางใหม่นะ เริ่มต้นกันที่แม็กด้านขวาเลยสำหรับยางนะคะ ตัวนี้ ลูกค้าได้ยางใหม่ปี 2021 สัปดาห์ที่ 20 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะสำหรับตัวยางที่ลูกค้าได้ใหม่ไปก็ถือว่าคุ้มแล้ว พร้อมกับตัวแม็กนะคะ ที่เป็นแม็กเดิมนะคะ เดิมแท้จากโรงงานตัวน็อต5รูนะคะ ภายในทุกอย่างของส่วนในรถนะคะ เดิมๆนะ มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์นะคะที่ติดมาด้านข้างนะคะ เป็น Duo VVTi นะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างเลย ติดตั้งมาให้ทุกอย่างครบคัน ครบจบคันเดียว คาดด้วยโครเมียมตรงกลางนะคะ ด้านล่างเป็นเส้นยาวเลยนะ มาพร้อมกับที่จับนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็คาดด้วยโครเมียม คันนี้มีปุ่มล็อกรถปลดล็อกที่รถเลย ถือว่าสะดวกสบายมากๆ มาพร้อมกับตัวกระจกนะคะ ที่เป็นกระจกของ Toyota เดิมๆเลยนะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ เพื่อการันตีว่าตัวรถนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำตีลังกาอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวกระจกนะคะ เดิมๆเลย มากันยางเส้นที่2นะคะสำหรับยางอันนี้ก็ปี 21 สัปดาห์ที่ 22 เหมือนกันเลยสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นแม็กนะคะของ Toyota นะคะ ที่เขาเปลี่ยนแม็กมาแล้วสำหรับโฉมก็เปลี่ยนแม็กด้วยเลยนะคะน็อต5รูเหมือนเดิม โครงสร้างทุกอย่างเดิมๆยังไม่ได้ทำสีนะคะคันนี้ทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังนะคะ ที่ลูกค้าได้มานะคะ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะคะเป็น 1.6G Corolla Altis นะคะ โลโก้ติดด้านข้างเลย คาดด้วยโครเมียมตรงกลางนะคะ แล้วก็โลโก้ของ Toyota อยู่ตรงกลางเลย ป้ายทะเบียน 6กไก่บอยไม้ 7923 เล่นหวยงวดนี้ได้เลยนะคะ แห่ล้อเล่นค่ะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวกระจกด้านหลังนะคะ ที่เป็นกระจกของ Toyota เลย เดิมๆหมดเลยนะคะ ถัดมาเรามายางเส้นที่ 3 กันสำหรับยางเส้นที่ 3 อันนี้นะคะ ก็ยางปี 2021 เช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับตัวแม็กนะคะ ที่ลูกค้าได้ใหม่มาด้วยเลย โลโก้ Toyota นะคะ เดิมๆเลยนะคะ เดิมแท้จากโรงงาน เดิมๆเลย ที่จับนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะด้วยโครเมียม มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ที่ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีบรอนซ์เงินเลยหล่อๆมากๆ ยางเส้นสุดท้ายเส้นถัดไปนะคะ ก็คือคันนี้เลย ยางเส้นที่ 4 ด้านหน้านะคะ คนนั่ง ปี 2021 เช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อต5รูโครงสร้างภายในนะคะ เดิมๆหมดเลย เดิมทั้งคันนะคะ โครงสร้างตัวรถยังไม่ได้ปรับสภาพสวยๆเลยนะสำหรับคันนี้ พาชมภายในกันนะคะ พามาชมนะคะ ในส่วนของภายในคันนี้เลยนะคะ เลขไมล์นะคะ เป็นไมล์แท้นะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยหนังนะคะ multifunction โลโก้ของ Toyota อยู่ตรงกลางเลยนะ หน้าปัดคันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับหน้าปัดสัมผัสเลยนะคะ แต่ที่เหมือนเดิมอยู่ก็จะเป็นในส่วนของตัวแอร์ตรงกลางนะคะ แล้วก็หน้าปัดดิจิตอลของนาฬิกา คอนโซลด้านบนนะคะ ก็จะเป็นสีดำสีเดียวสีเดิม ภายในคันนี้ก็ ความแปลกไปเปลี่ยนใหม่ เป็นแอร์นะคะ และวิทยุที่อยู่ตรงกลาง หล่อเหลามากเลยนะคะสำหรับคันนี้โลโก้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวแอร์เป็นแอร์หมุนเหมือนเดิมเลย แอร์หมุนนะคะเดิมๆ แล้วก็มาพร้อมกับตัวที่เขี่ยบุหรี่ตรงกลางนะคะ คอนโซลทุกอย่างตรงกลางเหมือนเดิมเลยนะ พร้อมกับเป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะคะ เกียร์ก้าน มีที่วางแก้วให้สองฝั่งนะคะ ภายในคันนี้นะคะ ก็เป็นสีดำตัดสีเบจเลย เช่นเดียวกัน เล่มคู่มือทุกอย่างนะคะ สมุดรับประกันอยู่ครบเลยนะสำหรับตัวนี้ เบาะหนังนะคะ ภายในคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจ คอนโซลตรงกลางนะคะ ก็เป็นสีเบจเช่นเดียวกัน ลูกค้าอย่าเพิ่งตกใจนะคะ ว่าตัวรถทำไมยังไม่สะอาดเลย เพราะว่าตัวรถนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพโครงสร้างภายในเดิมๆหมดเลยนะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็ ด้านหลังบอดี้เขากว้างมากนะคะ เบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกัน คอนโซลด้านหลังดูเลย เหลือๆ พื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะ นั่งสบายออกต่างจังหวัดสบายเลยนะสำหรับคันนี้เป็นรถพร้อมใช้งานนะคะ ทุกอย่างภายในนะคะ อยู่ครบติดครบ มาเลื่อนกระจก เปิดไฟนะคะสำหรับแต่งหน้าในรถ สะดวกสบาย สองฝั่งเลย ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ ก็จะมีไฟ ให้เช่นเดียวกันที่จับนะคะ มาพร้อมกัน 3 อันเลย สำหรับคนนั่งนะคะ ทั้งหมด 3 ฝั่งเลยนะ แต่ว่าสำหรับคนขับนะคะ จะยังไม่ได้มีติดตั้งนะคะ เดี๋ยวพาชมนะคะ ในส่วนของตัว ห้องเครื่องที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันเลย ที่สำคัญที่บอกนะคะ คันนี้นะคะเป็น Engine Start นะคะ มี Start Stop นะได้หมด กระจกพับไฟฟ้าทุกอย่างสะดวก มีพื้นที่นะคะ ใส่แก้วน้ำได้หนึ่งฝั่ง ภายในเดิมๆหมดเลย โครงสร้างทุกอย่างนะคะเดิมๆ อยากจะเข้ามาชมตัวรถนะคะ ร้านอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 ย่านมีนบุรี เข้ามาชม เข้ามาหาเอิญได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องคันนี้กันเลย พามาชมนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์คันนี้กันเลยนะคะ เป็นตัวเครื่องนะคะ Duo VVTi นะคะ มาพร้อมกับภายในนะคะ ทุกอย่างเดิมๆ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆนะคะ ตัวน็อตนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบเลย ตัวน็อตไม่มีน็อตหลวมน็อตขยับนะคะ โครงสร้างนะคะเม็ดอาร์คอยู่ครบเพื่อการันตีว่าคันนี้ไม่เคยชนหน้าอย่างรุนแรงอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวรถนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ออกกับเพชรยนต์เพราะคุณภาพที่ลูกค้าได้ไปนะคะ เกรด A อย่างแน่นอน โครงสร้างเดิมๆนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆเลย ไม่มีน็อตหลวมน็อตขยับนะคะสำหรับคันนี้เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ แผ่นกันความร้อนทุกอย่างเตรียมให้เรียบร้อย แผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยเดี๋ยวทำความสะอาดใหม่กิฟคันนี้ก็เหมือนมือหนึ่งมากๆนะคะสำหรับตัวรถนะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ไปชมกันที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ โลโก้ Corolla Altis นะคะ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังของคันนี้นะคะ ถือว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะ มีที่เก็บสัมภาระได้มากถึง ถ้าเทียบกับกระเป๋าเดินทางก็ใส่ได้ประมาณ 3 ใบ 4 ใบใหญ่ ๆ เลยนะ ออกต่างจังหวัดสบายค่ะ สะดวกสบาย เพราะมีพื้นที่เก็บของให้ เยอะมากๆ แถมตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ เป็นตัว G ด้วย มาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะ เครื่องมือแม่แรง ถังดับเพลิง ทุกอย่างอยู่ครบ ห้องเครื่องทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ สวยๆเดิมๆเลย พื้นที่ข้างในนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะ ถูกใจประทับใจแน่นอนนะคะ ฝากระโปรงท้ายนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ไม่มีน็อตหลวมน็อตขยับนะ แผ่นกันความร้อนติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ คันนี้เม็ดอาร์คอยู่ครบเลย เม็ดอาร์คกลมๆเลยเห็นไหมคะ เซ็นเซอร์หลังให้มา 2 จุดนะคะสำหรับคันนี้พิเศษตรงนี้เลยนะคะ สะดวกสบายเวลาถอยหลังถือว่าขับขี่ปลอดภัยแน่นอน สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจตัวรถคันนี้นะคะ ร้านอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 ย่านมีนบุรีเลย ติดต่อหาเอิญผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลยนะคะ หรือจะแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าลูกค้าได้ไปนะคะ หรือเข้ามาดูตัวรถจริงนะคะ ประทับใจถูกใจอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวรถนะคันนี้ก็ มีข้อพิเศษหลายข้อนะคะ ก็คือได้ยางปี 2021 เซ็นเซอร์หลังนะคะ ราคาก็ถือว่าโอเคนะคะสำหรับคันนี้ สำหรับคลิปนี้ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปนี้นะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปถัดไป ขอบคุณค่ะ